ข้อ 3 นะคะ จงหาผลบวก 8 พจน์แรกของอนุกรมเรขาคณิต 9 บวก 12 บวก 16 บวก 64 ส่วน 3 บวกไปเรื่อยๆ 8 พจน์แรกนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องรู้สูตรของผลบวกอนุกรมเรขาคณิตก่อน สูตรของมันก็คือ Sn Sn ก็คือย่อมาจากผลบวกนะคะ จะเท่ากับ a 1คูณกับ1ลบ r กำลัง n ส่วนด้วย1ลบ r หรือจะเท่ากับ a 1คูณกับ r กำลัง n ลบ1ส่วน r ลบ1สองสูตรเนี้ยก็คือถ้าเกิดว่าสมมติส่วนใหญ่ค่า r มันจะเป็นบวกใช่ไหมคะ ถ้าค่า r เป็นบวกเราแทนด้วยสูตรนี้มันจะทำให้ค่าไม่ติดลบ แต่ถ้าแทนด้วยสูตรเนี้ยค่าจะติดลบ แต่จริงๆก็จะได้คำตอบเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเกิดเลขไม่ติดลบก็จะคิดเลขง่ายกว่า ก็ให้ใช้เป็นสูตรหลังนะคะ ทีนี้ก็แทนค่าเข้าไป Sn เท่ากับ a 1 a 1ก็ผลแรกก็คือ 9 r กำลัง n ลบ1 r คือเท่าไหร่ r คือพจน์ที่ n บวก1ส่วนพจน์ที่ n ก็คือพจน์ที่2ส่วนพจน์ที่1ใช่ไหม อย่างข้อนี้ คือมันจะเท่ากับพจน์ที่3ส่วนพจน์ที่2ก็ได้4ส่วน3ก็ได้ ฉะนั้นเอาพจน์ที่2ส่วนพจน์ที่1ก่อนก็ได้นะ ก็เป็น12ส่วน9ก็จะได้ออกมาเป็น4ส่วน3ก็จะเป็น r ยกกำลัง n n คือ8แล้วก็ลบ1ส่วนด้วย r ลบ1ก็เป็น4ส่วน3ลบ1ก็คิดเลขออกมา ตรงนี้เป็น9นี่เป็น4กำลัง8ส่วน3กำลัง8ลบ1ข้างล่างตรงนี้เป็นเศษ1ส่วน3จากตรงนี้4กำลัง8ส่วน3กำลัง8แล้วก็ออกมาทดเลขก่อน4กำลัง8เท่ากับ4กำลัง3คูณ4กำลัง3คูณ4กำลัง2 4กำลัง3คือ64คูณกับ64คูณกับ16 จะมีค่าเท่ากับ 65,536 ส่วนอีกอันคือ3กำลัง8 3กำลัง8ก็คือ3กำลัง4คูณ3กำลัง4 3กำลัง4ก็คือ81คูณ81ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 6,561 เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ได้ค่าของ4กำลัง8กับ3กำลัง8ออกมาแล้ว ก็เอามาแทนค่าในนี้ ก็9นะ เศษ1ส่วน3หารเศษส่วนกับเศษเป็นส่วน ก็เป็น27คูณกับ4กำลัง8ก็เป็น65536ลอกเลขจากเมื่อกี้นะ ส่วน3กำลัง8ก็คือ6561ลบกับ1ก็เป็น27 65536ลบกับ6561ส่วนด้วย6561ก็ได้เป็น27อันนี้ลบกันจะได้58,975ส่วนด้วย6561จากตรงนี้ก็ลองตัดเลขดู3 9 27 3 2 6 3 1 3ก็ปรากฏว่ามันตัดกันได้นะ คำตอบของข้อนี้ก็เลยจะเท่ากับ 58,975 ส่วนด้วย243 ข้อนี้มันยังเป็นการแทนค่าตัวเลขธรรมดานะ แต่ว่ามันแค่เลขเยอะเท่านั้นเอง โอเค ข้อนี้ตอบ 58,975 ส่วน 243 นะคะ